สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Roblox นะครับ วันนี้อยู่ในแมพที่มีชื่อว่า Don't Press the Button สอง นะครับ เป็นเกมยังไงอะกดปุ่มอะกดปุ่มแล้วก็จะมีอะไรไม่รู้ออกมานะ <laughs> วันนี้เดี๋ยวเรามาเล่นหน่อยนะครับคุณผู้ชม ไปดูกันเลยกันครับไป นี่ก็คือเกม Don't Press the Button สอง นะครับ เออเกมอะไรวะเนี่ย <laughs> ไม่รู้เลยเนี่ย คือมันต้องกดปุ่มอะแล้วทำแต่นี่ทำอะไรกันเนี่ย <laughs> ยิงปืนใหญ่เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เออแย่ คือเกมนี้ผมเล่นไปแล้วแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็มาเล่นนะคือผมเล่นไปแล้วแป๊บหนึ่งนะมีกาแฟนะ แล้วคุณผู้ชมไม่ต้องงงว่าเอ้ยพี่เอากาแฟมาทำไมอ่ะ มันวิ่งเร็วขึ้นนะถ้าใครไม่เชื่อเดี๋ยวผม เดี๋ยวรอจบอันนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมตัด เดี๋ยวตัดไปตอนที่อ่าไม่ต้องตัดแล้วครับ เอาดูดูนะครับ มันจะวิ่งเร็วนะครับดูนี่เห็นไหมวิ่งเร็วมากเลยครับ เนี่ย เปิดชิปล็อกดิปะโถโอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> ตกใจครับ เฮ้ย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  ไม่ต้องใส่ว่าเกมเบานะครับเสียงเกมเบานะเพราะว่ามันมีเพลงนะ กลัวติดลิขสิทธิ์ <laughs> กลัวมากมากครับ ยิงกลัวติดลิขสิทธิ์จริงอู้ยยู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  ดีนะซื้อกาแฟมาวิ่งเร็วอ่ะโอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แอะ ตายครับเอา นีออน อ่ะผมข้ามนี้เลยนะเดี๋ยวตัดก่อนนะครับตอนเดี๋ยวผมตัดไปตอนนี้มันจบอันนี้ก่อนเลยนะฮะอ้าวไม่ต้องไม่ต้องแล้ว โอ้โหขาวดำนะ ตัดเลยกันนะ พี่ครับไปฉากนะครับสักครู่ โอเคแล้วนี่ก็เริ่มใหม่นะโอ้โหเป็นไรนะคนตัวเล็ก <laughs> บ้าเลยไงเนี่ย ตัวเล็กขนาดนี้มันจะเก็บของได้ไหมเหอะ เหรียญแทบเก็บไม่ได้อะ พอเปิดชิปล็อกนี่หนักกว่าเดิมอีกอะ โอเคครับ นี่ก็ จะเป็นคนกดปุ่มให้ได้นะครับ อ้าวกดไปทันครับ อะไรวะเนี่ย อ๋อ คล้ายๆ กระโดดขึ้นเกาะไปเหมือน simulator นะฮะคุณผู้ชม เปิด shift lock ดิลืมเปิดนะครับ ผมก็ว่าทำไมกระโดดไม่ค่อยไม่ค่อยถนัดเลยครับ คือเล่นกระโดดเมื่อไหร่ผมต้องใช้ shift lock นะฮะ เพราะมันเป็นของโปรดผมนะเว้ย ช่างมันขี้เกียจขึ้นนะครับ โอ้โหเฮ้ มันคืออะไรไอ้อะไรปากฝรั่งเหรอ <laughs> ฝรั่งแตกใส่หน้าประตู อ้าว ให้ยืนเหรอผมไปแพลตฟอร์มเขียวเลยนะ ผมมาสักพักอะ แน่นอนนะ เดี๋ยวผมไปสีแดงครับ ไปสีแดงผมว่าแน่นอนแน่ๆเลยครับ คืออะไรแน่นอนครับ ตายแน่นอนครับ <laughs> มั่วนะ นั่นไงกูว่าแล้ว <laughs> ก็เอาไปกับคำหยาบนะครับ เมื่อกี้ผมพูดคำหยาบนะ ขออภัยนะครับ จริงๆผมกะจะไม่พูดคำหยาบในช่องอันเนี้ย คือไม่กะไม่อยากพูดอะ คือมันตกใจจริงอะ สีฟ้านะครับ อ่ะ ตอนตอนเกมจบอ่ะ อะไรเนี่ย พอตัดอันนี้ พอจะตัดจบปุ๊บ โอ้โห อะไรเนี่ย อ๋อ เฮ้ย โฮอินเดอะวอล ไม่เห็นเลย <laughs> เสร็จแล้ว <laughs> อะไรของมันเนี่ย เออ เกมนี้มันก็สนุกนะเลยมายูนิคอร์นมาจากไหน ดูไอ้คนนี้ดีทำไมมันกดปุ่มบ่อยเงี้ย ทืบหน้าหน่อยดีกันนะฮะ นี่แน่ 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 <laughs> เหงาครับผมเหงาครับ อุ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยถ้ามันตกลงไปนี่คือ นึกว่าตายไปโถ นี่คือผมนะฮะ เนี่ยเนี่ยผมเพิ่งกดอะ เอา ชิปแล้ว เฮ้ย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 นี่มันคืออะไร พยายามอย่าไปเดินถึงเลเซอร์นะ เฮ้ย เฮ้ย ตายได้ไงอะ เออ งง โอเคครับ สำหรับวันนี้นะ สวัสดีครับ บ๊ายบายนะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับแบบไอ้นี่นะ ไอ้อะไรนะ กดปุ่มใช่ไหม ไปก่อนนะฮะ เพราะว่าพรุ่งนี้ผมต้องไปวัดนะฮะ เดี๋ยวผมตื่นสายนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อุ๊ย อะไรอีกแล้วเนี่ย ฮะ อ่ะ ไปจริงแล้วนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย นี่อย่าลืมกดติดตามด้วยนะฮะ กดติดตามกดไลค์นะฮะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ไม่รู้ผมพูดไปยังนะ ตอนแรกผมรู้สึกว่าเหมือนลืมนะฮะ ผมจะลองเดินไปทางนี้ดูนะ ว้า